นี่ขนาดยืนรอ
โห
ขนาดยืนรอยังพี่
มาทั้งหมดตัวมายืนนี้เลยนะ
นี่ไงพี่
ก็เนี่ยถือว่า
รอ หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเป็นไรวะ
กูอุ้มเลยเชี่ยมึงเล่นเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย
กูไม่ได้บ้าเว้ยกูแค่เหี้ยที่สุด
ไปไม่รอกูเลย
กูไม่ได้โกรธ แต่กูไม่ชอบหน้ามึง
เออขอโทษที่หน้ากูทางมึงไม่ชอบที่หน้า แต่ตอนเนี้ยโค้ชให้กูมาอยู่ที่นี่แล้วอ่ะยังไงกูก็ต้องอยู่
ใช่แล้วก็จากนั้นก็อินพไว้ไปก็พามาตามตรงนี้นั่นไป จบ สั้นๆง่ายๆตอนนี้คุณที เธอมานั่งตรงนี้ปุ๊บเธอกำลังอ่านหนังสือธรรมะอยู่ นั่นนะ
โห
คนอะไรหลับเร็วขนาดนี้วะ เฮ้ยไอ้ไม้ ตื่นเว้ย เขาให้มาเก็บของไม่ได้ให้มานอน
เป็นไง professional
สั่งอะไรได้อย่างนั้นเลย
แดงไม้ติดลูก